ขอแนะนำ O3 เครื่องผลิตโอโซนฆ่าเชื้อโรคทุกชนิดในอากาศได้ 99.99% ไม่ได้กำจัดแค่เชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียทุกชนิด แต่ยังช่วยกำจัดฝุ่น PM 2.5 ควัน รวมถึงกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อีกด้วย ขนาดก็เล็กกระทัดรัดพกพาไปได้ทุกที่ จะใช้ในบ้าน ห้องครัว ห้องน้ำ หรือจะใช้ในรถก็สะดวก มีให้เลือก 3 ระยะเวลาการทำงาน เพียงกดสตาร์ทสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ห้ามอยู่ในบริเวณที่เครื่องกำลังทำงานค่ะ มันอันตราย ไปลูกไปเล่นด้วยกันหน้าบ้าน อ่ะ เริ่มใหม่ พอกดสตาร์ทปั๊บ โอโซนจะเข้าไปทำลายเชื้อโรค ไวรัส แบคทีเรีย ควันฝุ่น กลิ่นไม่พึงประสงค์ แล้วโมเลกุลของโอโซนจะค่อยๆ สลายไป จนเหลือเพียงออกซิเจนบริสุทธิ์ ไม่ทิ้งสารตกค้างใดๆทั้งสิ้น สูดหายใจได้เต็มปอด รอดจากเชื้อโรคแล้วเรา พิเศษอากาศสะอาดสร้างได้เพียง 1,290 บาท จากปกติ 1,590 บาทค่ะ ขอให้พุ่งตรงไปที่ PSI เดี๋ยวเขาจัดให้ค่ะ O3 อากาศสะอาด